ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดู wave 110i ตัวใหม่ล่าสุดสีใหม่ล่าสุดนะครับ เขาจะมีอะไรแตกต่างจากของเดิมบ้างนะในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่ สีใหม่มาแล้วนะฮะ110สีใหม่มาแล้ว นี่นะครับรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือ Honda Wave 110i ตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับนี่ วันที่ผมถ่ายคลิปนะครับก็คือวันที่ 13 มีนานะครับตอนนี้เขามีลายกราฟิกใหม่ออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เขาก็จะเพิ่มสีแดงนะครับเข้ามา เดี๋ยวผมจะพามาดูทีละคันเนาะคันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็จะเป็นรุ่นดิสเบรกหน้านะครับ แต่ว่าเป็นสตาร์ทเท้านะครับนี่ มีสตาร์ทเท้าเท่านั้นเนาะสตาร์ทมือไม่มีนะครับ ลายกราฟิกมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสติกเกอร์ใหม่นะฮะเป็นสีดำแต่ว่าเป็นสติกเกอร์ใหม่เนาะ นี่มีเฉพาะสตาร์ทเท้านะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างนะครับจะใส่สีแดงเพิ่มเข้ามานะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับ นี่ LED เป็น3หลุมนะฮะก็จะเป็นไฟสูงกับไฟต่ำเนาะ ถัดลงมานะครับ ตัว ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นสีดำล้วนนะฮะสวยนะสีนี้นะฮะ ตัวกระบอกโช้คหน้าเป็นสีเงินนะฮะนี่ดิสเบรกหน้าก็จะเป็นจานดิสเบรกขนาด220มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็เป็นปั๊มลูกสูบปั๊มเดียวเนาะของนิสซินนะครับ ส่วนตัวยางนะฮะก็จะเป็นไซส์ 70/90 ขอบ 17นะฮะเป็นล้อสีลวดเนาะ นี่ ถัดมาดูที่คอนโซลกลางนะครับเขาก็จะใส่สีเทาเข้ามานะฮะแล้วก็จะมีคำว่า Honda อยู่ตรงนี้นะ ฮะ แล้วก็ตัวกุญแจนะฮะกุญแจก็จะมี เป็นกุญแจแบบเสียบเนาะแล้วก็จะมีม่านปิดนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาที่ตัวเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์ก็จะมีเข็มบอกความเร็วนะครับที่ยังเป็นเข็มอยู่เนาะส่วนตัวนี้นะฮะก็จะเป็นไฟบอกเกียร์มาให้แล้วก็มีวัดน้ำมันเนาะวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่เป็นมาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเนาะแต่ทางด้านขวานะฮะก็จะไม่มีปุ่มสตาร์ทมือมาให้ นะครับ นี่ถัดมานะฮะ ที่เบาะรถเนาะก็เป็นทรงเดิมนะครับส่วนใต้เบาะนะฮะตัว U-Box ก็มีขนาดใหญ่10 ลิตรนะฮะส่วนถังน้ำมัน เป็นขนาด5 ลิตรนะฮะถังใหญ่แล้วนะฮะเดินทางไกลได้สบายๆนะครับ ถัดมาทางด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายนะฮะทรงสวยงามนะครับนี่ ล้อหลังก็จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับใส่มากับยางไซส์ 80/90 ขอบ 17 นะฮะ ตัวรูถ้อยเสียนะครับจะแตกต่างจากเวฟ110ตัวเดิมนะครับ นี่รูของเขาจะใหญ่ขึ้น นะฮะตัวเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่เนาะเป็นขนาด 110 cc Single Overhead Camshaft นะครับแล้วก็ตัวลูกสูบเขาก็ทำลูกสูบให้มีขนาดเล็กลงเพราะว่าเขาเพิ่มระยะชักนะฮะมีระยะชักยาวถึง 61 มิลลิเมตรนะครับส่วนลูกสูบมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 48 มิลนะฮะ นี่อันนี้คือตัวซี่ลวดสตาร์ทเท้านะครับราคาอยู่ที่ 43,000 บาทนะฮะ ถัดมานะครับถัดมา ข้ามมาคันนี้นี่สีบรอนซ์สวยนะผมชอบสีบรอนซ์นี่แหละนะฮะ สีบรอนซ์เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มีสตาร์ทมือแต่ว่าเป็นล้อดิสเบรกนะครับนี่ดิสเบรกสตาร์ทมือนะครับ สีนะครับสีสวยมากเขาจะใส่สีฟ้ามานะครับนี่อันนี้ก็คือสติกเกอร์ใหม่เนาะกราฟิกใหม่นะฮะลายสติกเกอร์ใหม่ก็จะมีสีฟ้าสีเทานะครับของรุ่นเดิมจะเป็นเทาแดงนะครับอันนี้จะเป็นเทาฟ้านะครับนี่ก็จะใส่ลวดลายมาให้ใหม่นะฮะส่วนรายละเอียดอื่นๆไม่ต่างจากตัวรุ่นล้อซีลวดสตาร์ทเท้านะครับแต่ว่าเขาจะเพิ่มสตาร์ทมือมาให้นะฮะอยู่ที่ประกับทางด้านซ้ายนี่ ก็จะมีปุ่มสตาร์ทมือมาให้นะฮะกุญแจเหมือนกันนะครับตัวเรือนไมล์เหมือนกันนะฮะตัวบอกความเร็วจะเป็นเข็มนะครับส่วนไฟบอกเกียร์เลขบอกไมล์แล้วก็เข็มวัดเชื้อเพลิงก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะ นี่ เหมือนกันนะครับกับตัวคันเมื่อกี้นะฮะต่างกันที่สีนะครับนี่ข้างหลังจะเป็นสีดำนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นสีบรอนซ์สีนี้สวยนะผมชอบสีนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะนี่เรามาดูทางฝั่งนี้นะครับ ตัวโช้คอัพหลังนะครับก็จะเป็นสีเงินนะฮะแล้วก็สวิงอาร์มสีเงินนะฮะครอบโซ่สีเงินนะฮะ ตัวล้อก็จะเป็นล้อเหล็กนะครับนี่ ตัวล้อซีลวดดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือนะครับรุ่นนี้นะฮะจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 46,000 บาทนะฮะก็จะขยับขึ้นมาจากรุ่นที่ไม่มีสตาร์ทมืออยู่ 3,000 บาทนะครับก็สำหรับผมว่าใช้สตาร์ทมือก็ดีนะฮะเพิ่มตังค์อีกแค่ 3,000 บาทได้สตาร์ทมือเนาะแล้วก็สีนี้สวยนะฮะ สีนี้สวยมากเลยแหละนะฮะคันต่อมานะครับตัวท็อปสุดของรุ่นนะฮะก็คือนี่คันกลางนะก็คือตัวล้อแม็กนั่นเองนะครับนี่ สีดำระหว่างตัวซีลวดกับล้อแม็กก็จะแตกต่างกันนะฮะตัวล้อแม็กเขาจะใส่สีเหลืองเข้ามา ตรงนี้นี่ส่วนตัวล้อซีลวดนะฮะมันจะเป็นสีแดง นะครับต่างกันแค่ตรงนี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมพาดูลายกราฟิกก่อนเนาะ นี่แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ ตัวล้อแม็กเขาก็จะให้สีเหลืองตรงนี้มานะครับ ส่วนตัวล้อซี่ลวดนะฮะก็จะเป็นเส้นสีแดงนะครับสติกเกอร์ลายเดียวกันนะฮะต่างกันแค่สี นะครับแต่ทีนี้ตัวที่ต่างกันแน่ๆเลยก็คือตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กของตัวรุ่นล้อแม็กนี่ ก็แน่นอนจะเป็นล้อแม็กมาให้นะครับแล้วก็เขาจะมีกระบอกโช้คหน้าที่เป็นสีดำนะครับรุ่นซี่ลวดก็จะเป็นสีเงินนะฮะ นี่รุ่นล้อแม็กจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับนี่อย่างตัวโช้คอัพหลังนะครับเขาก็จะให้สีดำมานะครับส่วนรุ่นล้อซี่ลวดจะเป็นสีเงินนะฮะสวิงอาร์มรุ่นล้อซี่ลวดก็จะเป็นสีเงินส่วนล้อแม็กจะเป็นสีดำนะฮะ สีดุดันมากนะครับนี่ ส่วนยางเป็นไซส์เดียวกันนะครับยางหน้าไซส์ 70/90 ขอบ 17 ส่วนยางหลังเป็นไซส์ 80/90 ขอบ 17 นะฮะ ตัวยาง คนละยี่ห้อกันนะฮะแต่ว่าใช้เบอร์เดียวกันนะครับ นี่ของล้อแม็กจะเป็นยี่ห้อ V Rubber ส่วน ล้อซี่ลวดจะเป็นของ IRC นะครับนี่ อีกอย่างหนึ่งเนาะตัวฝาครอบตัวนี้ก็จะเป็นสีดำสวิงอาร์มดำนะฮะแล้วก็ตัวฝาครอบโซ่นะฮะก็จะเป็นสีดำโช้คอัพดำนะฮะถ้ามองจากด้านข้างเราจะเห็นชัดเจนนะครับตัวครอบของเวฟ 110i นะฮะสีเขาจะแตกต่างเนาะ นี่ตอนนี้ก็เพิ่งเห็นแค่3สีนี้นะครับส่วนราคาค่าตัวของตัวเวฟ 110i รุ่นล้อแม็กนะครับจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 48,000 บาทนะฮะ ราคาของเขาก็จะสูงขึ้นมาจากตัวล้อซี่ลวดดิสเบรกสตาร์ทมืออยู่แค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะฮะนี่ คันนั้น 43,000 คันนี้ 46,000 คันนี้ 48,000 นะฮะก็ท่านผู้ชมชอบรุ่นไหนนะฮะก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะ ก่อนจบคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะฮะก็คือบริษัทชาญยนต์ CBB นะครับอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะฮะอยู่เยื้องกันกับธนาคารกรุงไทยนะฮะติดกันกับปั๊มคาวเทค ติดกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะ ออกจากไฟแดงมาแป๊บเดียวนะครับก็จะเห็นอาคารหลังใหญ่ๆสีดำๆแดงๆ และก็มีมอเตอร์ไซค์จอดหลายๆคันนะฮะ ที่ชาญยนต์แห่งนี้นะฮะนอกจากจะมีรถแม่บ้านแบบนี้แล้วก็ยังมีรถไม่ว่าจะเป็นสกูปปี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิกเป็น Honda Lead นะครับหรือแม้แต่ตัวไซส์150 อย่างตัวนี้ นะครับ PCX อยู่นี่มีครบทุกสีเลยนะ PCX นี่ใครหารถรุ่นไหนอยู่ก็แวะมาดูกันได้หรือสามารถติดต่อกับทางร้านได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเพจแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมท่านไหนสนใจรุ่นไหนก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งพวกรถใหญ่ก็มีนะพวก Forza พวก CRF ก็มีนะฮะแต่ช่วงนี้รถก็ขาดตลาดเนาะก็ลองติดต่อกันมาได้เผื่อเขาจะดึงจากสาขาอื่นๆเข้ามาให้ได้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน